สิ่งที่ควรพิจารณาเนืองเนืองพิขุทั้งหลายฐานะห้าประการนี้อันสตรีบุรุษคลือหัดหรือบรรพชิตควรพิจารณาเนืองเนืองห้าประการเป็นอย่างไรคือสตรีบุรุษคลือหัดหรือบรรพชิตควรพิจารณาเนืองเนืองว่าหนึ่ง,ง 1. เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้สอง เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้สเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้สเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น 5. เรามีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันุ์มีกรรมเป็นที่พึ่ง ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นพิขุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไรสตรีบุรุษคลือหัดหรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้พิขุทั้งหลายความมัวเมาในความเป็นหนุ่มสาวมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตเมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆย่อมละความมัวเมาในความเป็นหนุ่มสาวนั้นได้โดยสิ้นเชิงหรือว่าทำให้เบาบางลงได้พิขุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แลสตรีบุรุษคฤืัหัดหรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้พิขุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไรสตรีบุรุษคลือหัดหรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้พิขุทั้งหลายความมัวเมาในความไม่มีโรคมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลายซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลาย ประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนโทุจริตเมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองเนืองย่อมละความมัวเมาในความไม่มีโรคนั้นได้โดยสิ้นเชิงหรือว่าทำให้เบาบางลงได้ที่ขูทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แลสตรีบุรุษคฤหัหั์หรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองเนืองว่าเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพลความเจ็บไปได้ ภิขุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไรสตรีบุรุษขฤือหัดหรือบรรปชิตจึงควรพิจารณาเนืองเนืองว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ภิขุทั้งหลายความมัวเมาในชีวิตมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลายซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตเมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองเนือง ย่อมละความมัวเมาในชีวิตนั้นได้โดยสิ้นเชิงหรือว่าทำให้เบาบางลงได้พิขุทั้งหลายเพราะอาศัยอานาจประโยชน์นี้แลสตรีบุรุษคฤหัดหรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้พิขุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไรสตรีบุรุษคฤหัด หรือบรรปชิตจึงควรพิจารณาเนืองเว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นภิขุทั้งหลายความพอใจความรักใคร่ในของรักมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลายซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตเมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองเนืองย่อมละความพอใจความรักใคร่นั้นได้โดยสิ้นเชิง หรือว่าทำให้เบาบางลงได้ภิขุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แลสตรีบุรุษขรือหัดหรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองเนืองว่าเราจะต้องพัดพลาคจากของรักของชอบใจทั้งสิน้นภิขุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไรสตรีบุรุษขรือหัดหรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองเว่า เรามีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธ์ุมีกรรมเป็นที่พึ่งทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นที่กุทั้งหลายกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลายเมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองเนืองย่อมละทุจริตเหล่านั้นได้โดยสิ้นเชิง หรือว่าทำให้เบาบางลงได้พิขุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แลสตรีบุรุษขลือหัดหรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพัน์ุมีกรรมเป็นที่พึ่งทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น พิขุทั้งหลายอริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าไม่ใช่เราแต่ผู้เดียวเท่านั้นที่มีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้โดยที่แท้สัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติล้วนมีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้เมื่ออริยสาวกนั้นพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองเนือง มักย่อมเกิดขึ้นอริยสาวกนั้นย่อมเสพอบรมทําให้มากซึ่งมักนั้นเมื่อเสพอบรมทําให้มากซึ่งมักนั้นอยู่ย่อมละสังโยชน์ได้อนุสัยย่อมสิ้นไปอริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าไม่ใช่เราแต่ผู้เดียวเท่านั้นที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้โดยที่แท้ สัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติล้วนมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้เมื่ออริยะสาวกนั้นพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองเนืองมักย่อมเกิดขึ้นอริยะสาวกนั้นย่อมเสพอบรมทําให้มากซึ่งมักนั้นเมื่อเสพอบรมทําให้มากซึ่งมักนั้นอยู่ย่อมละสังโยชน์ได้ อนุสัยย่อมสิ้นไปอริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าไม่ใช่เราแต่ผู้เดียวเท่านั้นที่มีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้โดยที่แท้สัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุดติการอุบัติล้วนมีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้เมื่ออริยสาวกนั้นพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนือง มักย่อมเกิดขึ้นอริยสาวกนั้นย่อมเสพอบรมทำให้มากซึ่งมักนั้นเมื่อเสพอบรมทำให้มากซึ่งมักนั้นอยู่ย่อมละสังโยชน์ได้อนุสัย,ย่อมสิ้นไปอริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าไม่ใช่เราแต่ผู้เดียวเท่านั้นที่จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิน้นโดยที่แท้ สัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุดติการอุบัติล้วนจะต้องพัดพลากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นเมื่ออริยะสาวกนั้นพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆมักย่อมเกิดขึ้นอริยะสาวกนั้นย่อมเสพอบรมทําให้มากซึ่งมักนั้นเมื่อเสพอบรมทําให้มากซึ่งมักนั้นอยู่ย่อมละสังโยชน์ได้อนุสัยย่อมสิ้นไป อริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าไม่ใช่เราแต่ผู้เดียวเท่านั้นที่มีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นโดยที่แท้สัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติ ล้วนมีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธ์ุมีกรรมเป็นที่พึ่งทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจากเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นเมื่ออริยสาวกนั้นพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองเนืองมักย่อมเกิดขึ้นอริยสาวกนั้นย่อมเสพอบรมทำให้มากซึ่งมักนั้นอยู่ย่อมละสังโยชน์ได้ อนุสัยย่อมสิ้นไปสัตว์ทั้งหลายย่อมมีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดาสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามธรรมดาพวกปุถุชนย่อมเกลียดถ้าเราพึงเกลียดทมนั้นในพวกสัตว์ผู้มีอยู่อย่างนั้นเป็นธรรมดาข้อนั้นไม่สมควรแก่เราผู้เป็นอยู่อย่างนี้เรานั้นเป็นอยู่อย่างนี้ ทราบธรรมที่หาอุปธิมีได้เห็นการออกบวชโดยเป็นธรรมเกษมครอบงามความมัวเมาทั้งปวงในความไม่มีโรคในความเป็นหนุ่มสาวและในชีวิตความอุตสาหได้มีแล้วแก่เราผู้เห็นเฉพาะซึ่งนิพพานบัดนี้เราไม่ควรเพื่อเสพกามทั้งหลายจากเป็นผู้ประพฤติไม่ถอยหลังตั้งหน้าประพฤติพรหมจรรย์